ก่อนไปดูเรื่องของ co-payment ที่น้องน้ำฝนพูดถึงนะคะ ไปดูบรรยากาศชาวตำบลเมืองเก่า
อันนี้ก็เดือดเหมือนกัน
อันนี้เดือดมาก คุณผู้ชมเขาบุกถึงศาลากลางเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
อืม
ชาวบ้านตำบลเมืองเก่านับร้อยเลยค่ะ บุกศาลากลางจังหวัดขอนแก่นค่ะ ทวงความคืบหน้าการยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองค่ะ หลังพบว่าสภาเทศบาลโหวตทิ้งทวนยกเลิกแผนการยกฐานะ ขณะที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นสั่งตรวจสอบรู้ผลภายใน 30 วันค่ะ บรรยากาศที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นค่ะเนี่ยค่ะ ประชาชนในเขตตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นกว่า100 คนเลยนะคะ เดินทางมาชุมนุมพร้อมป้ายข้อความทวงถามความคืบหน้า ในการยกฐานะเทศบาลตำบลเมืองเก่า เป็นเทศบาลเมืองเมืองเก่าค่ะ ตามคำสั่งของกระทรวงมหาดไทย และขอให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงในข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ หลังพบว่าสภาเทศบาลตำบลเมืองเก่ามีมติให้ถอนเรื่องการเปลี่ยนแปลงฐานะ ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจและอส.ค่ะก่อนที่นายประจวบรักแพทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะ จะมาพบกับชาวบ้าน และก็มีการเชิญเข้ามาพูดคุยหารือกันที่ห้องประชุมแก่นเมืองค่ะ
นายมนตรีพัวศรีอายุ 56 ปีค่ะ เป็นอดีตประธานสภาเทศบาลตำบลเมืองเก่าก็ได้กล่าวว่า ประชาชนคนเมืองเก่าเนี่ยเขาได้ร่วมสำรวจความคิดเห็นแล้วนะ เรื่องการยกฐานะจากเทศบาลตำบลเป็นเทศบาลเมือง ซึ่งก็ดำเนินการภายใต้ข้อกำหนดของกระทรวงมหาดไทย จนกระทั่งมาทราบว่าภายหลังนะคะ คือมีการประชุมสภาเทศบาลตำบลเมืองเก่า เมื่อวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีมติให้ถอนเรื่องการเปลี่ยนแปลงฐานะเทศบาล โดยให้เหตุผลว่าไม่ได้มีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนค่ะ
อืม
เขาก็เลยรวมตัวกันเขาบอกว่าไม่จริงเขาสำรวจไปแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าไม่ได้รับการยกฐานะเนี่ยสำคัญยังไงก็คือคนเมืองเก่าจะเสียโอกาสในการพัฒนาค่ะโดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณการที่เป็นเทศบาลตำบลกับการที่ยกระดับเป็นเทศบาลเมืองเนี่ยงบประมาณในการพัฒนามันแตกต่างกันนะคะซึ่งคนเมืองเก่าค่ะเขาก็ต้องการที่จะได้รับการงบประมาณจัดสรรทุกคนล้วนต้องการให้เกิดการพัฒนาหรือการแก้ไขปัญหาต่างๆค่ะ
อา ด้านรองผู้ว่าขอนแก่นนะคะก็บอกค่ะว่าวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมานะคะอำเภอเมืองขอนแก่นรายงานว่าที่ประชุมสภาเทศบาลตำบลเมืองเก่ามีมติเสียงข้างมากไม่ยืนยันการเปลี่ยนแปลงฐานะและให้ถอนเรื่องคืนจำนวน 9 คนยืนยันเปลี่ยนแปลงฐานะ 2 คนและงดออกเสียง 1 คนโดยขณะนี้ทางจังหวัดได้มีรายงานกรณีดังกล่าวให้กับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้รับทราบแล้วเพื่อพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปส่วนประเด็นที่มีมติไม่ยืนยันการเปลี่ยนแปลงฐานะซึ่งมีผู้ร้องเรียนว่าคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเมืองเก่าชุดปัจจุบันจงใจทำผิดกฎหมายค่ะตามพรบเทศบาลมาตรา 71 72 73 และ 74 ประเด็นนี้จังหวัดจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้รู้ผลภายใน 30 วันค่ะ ก็ติดตามกันต่อนะคะ